สวัสดีครับ Subscriber นะครับ Downline Member ผู้ใช้สินค้า แล้วก็รวมไปถึงคนที่กดเข้ามาโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ทุกท่านนะครับผมก็ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Weekly All Round อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาเป็น10 โมงของวันอาทิตย์นะครับผมเพราะว่าวันเสาร์พอดีมี งานต่อเนื่องนิดหน่อยนะครับ ก็เลยไม่สามารถทำคลิปทันวันเสาร์นะครับ ก็มาลง ในวันถัดมานะครับ เพื่อนำเอาข้อมูลดีๆ จากนิตยสารอาชีพเล่มใหม่นะครับ ประจำเดือนมีนาคมนะครับ มาบอกทุกท่านได้เร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้นะครับผมเพราะว่าสำหรับสัปดาห์ที่ 4 ปลายเดือนแบบนี้นะครับ อาชีพเล่มใหม่ออกนะครับ สิ่งที่เราจะต้องนำเสนอกันอย่างรวดเร็วก็คือตารางการอบรมนะครับ เพราะว่าถ้าบอกช้าไปเนี่ยเราอาจจะไม่ทันการอบรมนะครับ การอบรมบางอย่างก็ไม่มีย้อนหลังด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็เรา dedicate นะครับ เราทุ่มเทให้กับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในอาชีพเล่มใหม่นะครับ ก็คือการรู้ตารางการอบรมล่วงหน้านะครับ ว่าอะไรกำลังจะมานะครับ แล้วเราจะต้องจัดเวลายังไงนะครับ เพื่อสามารถเข้าอบรมกับบริษัทได้นะครับ ผมก็ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ตารางการอบรมเหล่านี้ก็มาในช่วงของรายการที่เรียกว่า Training All Around นะครับผมเพราะว่านักธุรกิจ Amway ก็ต้องมีการ train ถูกไหมครับเพราะว่าเราก็คงไม่ได้แบบเรียนจบหมอกันมาทุกคน เราก็คงไม่ได้เรียนจบ business management กันมาทุกคนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น Amway เองเนี่ย ก็มี คอร์สนะครับ มีการเตรียมความพร้อมนะครับ การฝึกอบรมทั้งหลายนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะฟรีด้วยเนาะให้เราอบรมทั้งออนไลน์นะครับ แล้วก็อบรมทั้ง onsite นะครับผมเพียงแต่ว่าเราจะต้องมีความรู้ แล้วก็มีการจัดเวลาได้อย่างถูกต้องนะครับถึงจะสามารถเข้าอบรมได้เนาะแล้วก็เวลาเราเข้าอบรมนะครับ ก็จะมีคนที่เข้าอบรมพร้อมกับเรานะครับ หลายร้อยหลายพันคนทั่วประเทศนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราพลาดการอบรมไปเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าเราจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สินค้าหรือแนวโน้มของบริษัทเนี่ยช้ากว่าคนหลายพันคนทีเดียวนะครับ ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ มันก็ไม่เป็นประโยชน์ทั้งกับเราเองนะครับ แล้วก็ไม่เป็นประโยชน์ทั้งกับลูกค้าของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรู้เยอะปัญหามันจะน้อยนะครับ ถ้าเรารู้น้อยเนี่ยปัญหามันจะเยอะนะครับ ผมเพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่านเข้ามาพบกับตารางนะครับ ที่เรานำมาให้นะครับกับ Training All Around นะครับสำหรับเดือนมีนาคมนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ share screen กันไปเลยนะฮะมาดูกันนะครับ ทีนี้ตัวในหนังสือเองเนี่ยนะครับ นอกจากเรื่องของการอบรมแล้วเนาะมันก็ยังมีการเรื่องของเป็นprivate training นะครับเป็น personal training นะครับ ก็คือเป็นข้อมูลที่เราสามารถอ่านได้เองเลยถ้าเราสนใจนะครับ ผมสำหรับในเล่มนี้นะครับ ก็จะมี private training ที่เราสามารถ train ตัวเองนะครับ หรือ personal training เนี่ยนะครับ อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับยาสีฟันกลิสเตอร์นะครับ ซึ่ง การอบรมก็ผ่านไปแล้วนะครับเราสามารถไปดูย้อนหลังการอบรมก็ได้นะแต่ว่าบางคนฟังการอบรมนะครับฟังคนที่พูดอยู่บนเวทีเนี่ยบางทีมันมีทั้งน้ำและเนื้อเนาะเพื่อ ทำให้การอบรมเนี่ยมัน smooth นะฮะแบบฟังดูเป็นเนื้อเดียวกันฟังดูไม่ขัดใช่ไหมครับแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องการข้อมูลเนื้อเนื้อนะครับก็สามารถย่นย่อได้อาจจะไม่ได้แบบไปดูการอบรมเต็ม3ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไงก็อยากได้ข้อมูล Glister อยู่ดีนะครับเราจะทำยังไงได้นะครับก็ในเล่มนี้ประจำเดือนมีนาคมนะครับผมก็จะมีข้อมูลของ Glister Set ซีซั่นใหม่นะครับที่ มีข้อมูลทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแปรงสีฟันตัวยาสีฟันใหม่นะครับแล้วก็ตัวไหมขัดฟันแล้วก็ตัวน้ำยาบ้วนปากเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับอยู่ในเล่มนี้นะครับก็สามารถเปิดอ่านดูได้ถ้าเราสนใจนะครับผม แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็น personal training ที่เราสามารถอ่านเองได้นะครับก็คือข้อมูลของ iBlend ตัวใหม่นะครับเป็น iBlend Multi Keratin นะครับ เหตุผลเดียวกันนะฮะใครที่อาจจะอยากได้ข้อมูล iBlend แล้วนะครับแล้วก็ไม่สามารถรอฟังงานอบรมได้คือต้องใช้ข้อมูลวันนี้หรือว่าอยากรู้วันนี้เลยนะครับก็สามารถอ่านข้อมูลได้ในนิตยสารอาชีพนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่สามารถรอได้นะครับก็คือยังไม่ได้รีบร้อนขนาดนั้นนะครับการอบรมของตัว iBlend Multi Keratin ตัวใหม่เนี่ยนะครับก็จะมาในวันจันทร์ที่ 27 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับตอน 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับผม ก็ สามารถสแกนเพื่อรับชมผ่านไลฟ์ของ Studio ABO ได้นะครับผม ก็ สำหรับ Member ไม่ใช่สิสำหรับ ผู้สนใจภายนอกนะครับที่ไม่ใช่ Member หรือ ABO นะครับก็ยังไม่สามารถเข้าชมได้เนาะ สำหรับนักธุรกิจเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าหลายคนอาจจะถามว่าทำไมต้องสงวนให้สำหรับนักธุรกิจเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันมีส่วนที่2นะครับที่เป็นส่วนของการตลาดเนาะซึ่ง จะเป็นเทคนิคการเปิดใจหรือว่า วิธีทางการตลาดที่ นักธุรกิจแอมเวย์ที่ประสบความสำเร็จนะครับเขาจะมาแชร์ให้เราว่าเราจะออกไปทำการตลาดกับลูกค้ายังไงนะครับผมซึ่ง member ซึ่งอยู่ในฐานะของลูกค้าเนี่ยนะครับ คือมันเหมือนเป็นการ spoil อ่ะถ้าเราอธิบายวิธีการทางการตลาดให้กับ member เนี่ยนะครับตอนที่เราเอาไปใช้กับ member เองเนี่ย member ก็จะ ตรงมีไอ้ตรงนี้ไปฟังมาในการอบรมใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การเปิดใจเนี่ยมันก็จะเป็นการที่ยากขึ้นไปอีกนะครับมันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรแผนการเล่นของเราเนี่ยเราไม่ควรจะให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ใช่ไหมครับลักษณะเดียวกันนะครับ คือก็จะอบรมเรื่องของการตลาดเนี่ยให้กับนักธุรกิจเท่านั้นนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับก็สมัครเป็นนักธุรกิจ ก็เข้าฟังได้แล้วนะครับ ก็การอบรมนะครับก็ย้ำอีกครั้งนึงครับวันจันทร์ที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับก็เป็นการอบรมที่ค่อนข้างแปลกเนาะเพราะว่าปกติการอบรมใหญ่ๆสินค้าตัวใหม่ๆอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่เขาจะเปิดอบรมที่ห้อง Rich กับ J เนาะแล้วก็เปิดอบรมแบบเสาร์อาทิตย์ ในระยะเวลาประมาณบ่ายๆถึงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเช้าๆถึงเที่ยงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมเห็นการอบรมแบบสินค้าเป็น main product เนาะก็คือเป็นสินค้าเหมือนกับเรือธงแล้วก็ มันก็เป็นสินค้าขายดีอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าอบรมตอนกลางคืนแล้วก็ผ่าน สตูดิโอ ABO เนาะก็ถือว่าแปลกทีเดียวนะครับน่าจะเป็นเพราะว่าความเร่งด่วนในการใช้ข้อมูลของสินค้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเร่งด่วนนะครับจนไม่สามารถแบบรอไปจัดเสาร์อาทิตย์ถัดไปได้นะครับแล้วก็อาจจะมีการอบรมสินค้าตัวอื่นเนี่ยรออยู่นะครับผมก็เลย ต้องจัดในค่ำคืนของวันจันทร์นะครับ ก็ผมค่อนข้างจะสนใจนะครับเพราะว่า ผู้พูดในเรื่องของทางวิชาการนะครับก็คือดร.วินัยดารันนะครับผมซึ่งเป็นคนที่ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ insufficient nutrition หรือสารอาหารจำกัดนะครับที่เรานำมาใช้ พัฒนาสูตรการลดน้ำหนักที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับผมก็ สนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ช่วงแรกเนี่ยดร.วินัยดารันเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของสารอาหารเพื่อสุขภาพดูแลสุขภาพดวงตานะครับผมเพราะว่า ในปัจจุบันนี้มีการยอมรับแล้วนะครับว่า โรคต่างๆที่เกิดจากทางสายตาเนี่ยนะครับ 90% สามารถดูแลได้ด้วยการดูแลทางโภชนาการนะครับอีก 10% คือการดูแลทางวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับผมเพราะฉะนั้น แค่เรามีโภชนาการที่ถูกต้องเนี่ยสายตาเราก็สามารถใช้ไปได้ 90% ของอายุการใช้งานของมันแล้วนะครับก็เดี๋ยวดร.วินัยดารันจะมาเคลียร์ให้ฟังว่า ในปัจจุบันเนี่ยมีสารอาหารอะไรที่เราสามารถกินเพื่อบำรุงสุขภาพดวงตาได้บ้างนะครับผมแล้วก็ ในช่วงที่2นะครับก็จะมีคุณวรกรวิพงศ์นะครับก็คือคุณตั้มนะครับ ที่เราเรียกว่าเพชรตั้มเนี่ยนะครับคือคนนี้ก็ พูด ผมให้ คมครึ่งหนึ่งตลกครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับคือเขาค่อนข้างจะแบบ อารมณ์ดีเนาะมันจะคมครึ่งหนึ่งแล้วตลกครึ่งหนึ่งนะครับก็คือได้ทั้งสาระและบันเทิงนะครับ ก็เขาก็จะมาแนะแนวเรื่องของเทคนิคทางการตลาดของการทำตลาดของสุขภาพสายตานะครับผมก็ใครสนใจก็ อย่าลืมเข้าฟังกันนะครับลงเลยนะครับมันใกล้มากแล้วนะครับคือมะรืนนี้เองนะฮะ ถ้าพลาดก็มี ถ้าพลาดก็ น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับที่สตูดิโอ ABO เนี่ยจะมีการเอาไปเหมือนกับแบบ เขาเรียกอะไรลงรีรันนะฮะมันก็ต้องมีการแบบ ตัดต่อหรือว่า ตัดส่วนที่พูดผิดพูดชะงักหรือว่าตอนที่เลี้ยงเวลา แบบสับเปลี่ยน อะไร process ของรายการอะไรเงี้ยนะครับเขาก็มีการตัดให้มันสั้นลงซึ่งระยะเวลาการตัดเนี่ยอาจจะทำให้คลิปย้อนหลังของ Studio ABO เนี่ยลงช้าไปได้ถึงสัก 2-3 วันอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ประมาณนี้ก็พลาดไม่ได้นะครับแล้วก็มีการตอบคำถามใน ระหว่างการอบรมด้วยเนาะก็เลยมีการส่งของรางวัลมาให้ตามรหัสนักธุรกิจนะครับก็น่าสนใจทีเดียวนะครับผมทีนี้ ในวันศุกร์ที่3มีนาคมนะครับก็คือวันศุกร์ของอาทิตย์เดียวกันเนี่ยนะครับก็คือวันจันทร์อบรม iBlend ใช่ไหมครับวันศุกร์ก็จะมีการอบรมเรื่องของกันแดดตัวใหม่นะครับ UV protection นะครับ Full Light Protection อันนี้ก็คือเอามาป้องกันเรื่องของแสงปกติเราจะป้องกันแต่แสงพระอาทิตย์ใช่ไหมครับแต่อันนี้ก็คือป้องกันแม้แต่แสงอุลตราไวโอเลตนะครับที่เกิดจาก หลอดไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับก็ การอบรมเนี่ยครับจะมาวันศุกร์ที่ 3 มีนาคมนะครับ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งเหมือนกันนะครับผม ก็ ร่วมสนุกตอบคำถามได้นะฮะ300 ท่านที่ตอบคำถามได้ถูกต้องและเร็วที่สุดนะครับ ได้ Skin Nutrition ขนาดทดลอง 1 เซตนะครับผม ก็ จะมีการพูดหรือว่าบรรยายนะครับ อบรมเกี่ยวกับตัวกันแดดตัวใหม่นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 4 ช่วงนะครับผมก็จะคือ ช่วงแรกเนี่ยก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของอันตรายของแสง UV นะครับ เป็นวิชาการเน้นๆเลยนะครับ แล้วก็ ตัว ช่วงที่2เนี่ยนะครับ ก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของ ทำไมกันแดดของ Artistry เนี่ยถึง เหมือนกับว่ามีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ที่อยู่ในตัวกันแดดของ Artistry บ้างนะครับผม แล้วก็ช่วงที่3นะครับ ก็จะมี ตัวนักธุรกิจ Amway นะครับ มาแชร์เรื่องของความ เขาเรียกอะไร เหมือนกับเป็น endorser ของ Product นะครับ ที่ได้ลองเอาไปใช้แล้วนะครับ แล้วก็ ประทับใจยังไงเขาจะมาแชร์ให้เราฟังนะครับผม แล้วก็ช่วงที่4ก็จะเป็นช่วงของการทำการตลาดเนาะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีช่วงของการทำการตลาดเข้ามาเนี่ยนะครับ ให้รู้ไว้เลยว่าการอบรมเนี้ยสำหรับ LBO เท่านั้นนะครับ ก็พวก member กับ ลูกค้าเฉยๆเนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าชมได้นะครับ เพราะว่าอันไหนที่มีการตลาดเนี่ยนักธุรกิจเท่านั้นที่สามารถรับรู้ได้นะครับ มีอะไรก็เรียกนักธุรกิจที่บริการท่านอยู่ไปถามเอาได้นะครับ แบบว่าแกไปอบรมมา แกไปฟังการตลาดอะไรมาบ้าง เล่าให้ฉันฟังซะดีๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ นะปกติเขาก็น่าจะเล่าอยู่แล้วนะฮะ การอบรมถัดมานะครับ เป็นการฝึกอบรมรูปแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นคำว่าโปรแกรม Zoom นะครับ ให้รู้ไว้เลยว่าการอบรมนี้เปิดสาธารณะนะครับ ใครที่มีความสนใจก็สามารถเข้าฟังได้เลยนะครับ แต่ประเด็นก็คือทางโปรแกรม Zoom เองเนี่ยนะครับ มันจำกัด participant เนาะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทางตัว Amway เองเนี่ยซื้อ license ไว้กี่ user นะครับผมอย่าง ตัวผมเองอย่างเงี้ยซื้อlicense ไว้สำหรับทำ center หรือสำหรับทำ house meeting นะครับ ผมก็จะซื้อไว้ประมาณสัก100 participant ก็คือเข้าได้ประมาณ100คนนะฮะซึ่งก็ไม่เคยเต็มนะครับผม แต่ว่าถ้าสำหรับธุรกิจเนี่ยก็อาจจะเข้าได้ถึงสัก1,000คน หรือบางธุรกิจก็อาจจะซื้อ extra ขึ้นไปเป็น 2,000 คนนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า Amway ซื้อไว้เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาแล้วสนใจจะเข้าฟังการอบรมนี้นะครับ ก็เข้าแต่เร็วๆซะดีกว่านะฮะ แล้วก็การอบรมนี้จะเป็นการอบรมเกี่ยวกับเรื่องของ โรคหัวใจและหลอดเลือดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจนะครับที่มีชื่อว่าการอบรม Listen for Your Heart นะครับ คือปัจจุบันนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ย ตลาดสุขภาพเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ความอ้วนนะครับ เรื่องของความหุ่นดีมีซิกแพคลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ซึ่งการลดความอ้วนได้สำเร็จเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้โรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งมีผลกระทบมาจากความอ้วนเนี่ยมันหายไปด้วย เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยก็จะโฟกัสไปถึงเรื่องของการลดน้ำหนักควบคุมอาหารอะไรอย่างนี้มากกว่าจริงไหมครับ ทำให้ปัจจุบันนี้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดโดยตรงๆเนี่ยนะครับ อาจจะมีคนที่รู้และเข้าใจจริงๆเนี่ยค่อนข้างน้อยนะฮะซึ่ง ทางบริษัทเองก็น่าจะเห็นความเหมาะสมนะครับที่จะเอามา ย้ำเตือนกันอีกสักทีหนึ่งว่าจริงๆแล้วอ่ะโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่นะครับผมก็ โปรแกรม Zoom ตัวนี้นะครับก็ เข้าร่วมได้ตั้งแต่เวลา 6:30 นนะครับผมคือห้อง Zoom มันจะเปิดแล้วก็สามารถเข้าชมได้นะครับแต่ว่า วิทยากรจะเริ่มพูดจริงๆเนี่ยก็คือประมาณ 1 ทุ่มนะครับถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับผมในวันที่13มีนาคมนะครับเป็นวันจันทร์ นะครับ ก็เหมือนกับวันศุกร์อบรมกันแดดนะครับแล้วก็วันจันทร์ก็มาอบรม ตัว สารอาหารเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดกันต่อนะครับสมัยก่อนที่ผมทำใหม่ๆเนี่ยเขาเรียกว่าชุดกอล์ฟนะครับผมก็คือเอา อาหารเสริมที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยมาเรียงกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็คงไม่ได้ใช้แบบนั้นแล้วมั้งนะฮะ ก็ เอาเป็นว่าผมจะไม่อธิบายแล้วกันนะครับว่ากอล์ฟมันย่อมาจากอะไรบ้างนะครับผมก็อาจจะแบบ ถ้าในองค์กรคุณมีนักธุรกิจที่แบบทำงานมันทำธุรกิจอะไรมานานๆ15 ปี10 ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยลองไปถามดูนะครับว่ากอล์ฟเนี่ยมันย่อมาจากอะไรบ้างนะครับ ก็ ห้องซูมเนี่ยมันจะมีรหัสเข้าห้องนะครับก็สามารถรับรหัสเข้าห้องได้นะครับจาก Facebook Amway Thailand หรือใครที่แอดเป็นเพื่อนกับ Amway ไว้แล้วใน LINE นะครับก็ถึงจังหวะที่มันกำลังจะมีงานอบรมกำลังเริ่มต้นเนี่ยนะครับทาง Amway ก็จะ เพส ลิงก์การเข้าห้องเนี่ยอยู่ใน ตัวLINE Amway Official นะครับที่ท่านไปแอดเอาไว้นะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าจะพลาดนะครับก็ พอมันดีดแป้งขึ้นมาว่าโอเคเริ่มการอบรมได้อะไรเงี้ยก็กดเข้าลิงก์นั้นไปเลยนะครับก็จะสามารถเข้าไปในห้องอบรมได้เลยนะครับผม โดยที่ผู้พูดนะครับก็เป็นนักธุรกิจระดับมรกตนะครับ คุณบัณฑิตสารพิริยะนะครับ เป็น Nutrilite Expertise นะฮะทางบริษัทก็การันตีว่าข้อมูลที่พูดโดยนักธุรกิจคนนี้เนี่ยคือไม่มั่วแน่นอนนะครับบริษัทเขาเรียกอะไรบริษัทเป็น back ให้นะครับว่าข้อมูลของนักธุรกิจคนนี้ที่พูดเนี่ยเชื่อถือได้นะครับสามารถเอาไปเคลมได้เลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ 13 มีนาคม 1 ทุ่มนะครับก็อย่าลืม ลงตารางกันไว้นะครับถ้าใครสนใจนะครับผม แล้วก็การอบรมสุดท้ายนะครับเมื่อประมาณ 1-2 เดือนที่ผ่านมานะครับก็จะมีการอบรมประมาณนี้นะครับเป็นการอบรม Artistry Expertise นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเป็น มืออาชีพทางด้านธุรกิจความงามนะครับโดยใช้สินค้าของ เครื่องสำอาง Artistry เนาะซึ่งexpertise ของ Amway นะครับผมว่ามันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ serious เนาะก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค่าบัตรหรือว่า ระยะเวลาในการเรียนเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะ หนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าการอบรมครั้งนี้นะครับรวมไปถึงเรื่องของการนวดหน้าสปาหน้าด้วยเนาะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องการแต่งหน้าด้วยนะซึ่งหลายๆคนก็คงจะเคยเห็นธุรกิจเกี่ยวเรื่องการแต่งหน้าเจ้าสาวหรือว่าแต่งหน้ารับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็คือถ้าคุณมาเป็นโปรในArtistry Expertise เนี่ยนะครับก็ น่าจะมี ใบประกาศนียบัตรให้นะครับ ว่าท่าน จบการอบรมจากบริษัทนะครับผม ก็ มันก็จะทำให้พอเวลาเราไปทำธุรกิจแต่งหน้านะครับก็สามารถอ้างอิงการอบรมได้ว่าเราเรียนจบคอร์สบริษัทมานะความน่าเชื่อถือของลูกค้าเนี่ย ก็อาจความรู้น่าเชื่อถือที่เรามีต่อลูกค้าเนี่ยนะครับก็จะสูงขึ้นนะครับทำให้เราน่าจะมีโอกาสได้ รับงานได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับโดยที่การอบรมเนี้ยจะ2วันนะครับผมเวลาเข้าอบรมเนี่ยนะครับต้องอบรมให้ครบทั้ง2วันถ้าอบรมเพียงวันใดวันหนึ่งนะครับจะไม่ได้ประกาศนียบัตรนะครับผมก็ สามารถ สมัครสามารถลงทะเบียนได้นะครับ มันจะแบ่งเป็น3รอบเนาะซึ่ง3รอบเนี่ยนะครับก็จะมีที่กรุงเทพ2รอบนะครับแล้วก็ทางภาคใต้ทางสงขลาเนี่ย1รอบนะครับผม ซึ่งในเดือนก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีคอร์ส Artistry Expertise นี่แหละครับ จัดเป็นกรุงเทพกับภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับ ผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยทาง Amway เองก็คงไม่อยากให้ภาคใต้น้อยใจนะก็คือจัดเพิ่มภาคใต้ให้นะครับผมก็โดยที่ จะมีกรุงเทพ2รอบนะครับผมซึ่งแต่ละรอบเนี่ยรอบแรกสามารถจองบัตรได้วันที่ 2-3 มีนาคมนะครับผม จองบัตรได้ผ่านระบบ เขาเรียกอะไรจองบัตรในเว็บไซต์ของ Amway เนาะหรือว่าสามารถ เขาเรียกอะไรไปซื้อที่ช็อปก็ได้นะซึ่งเราสามารถบอกพนักงานที่ช็อปว่าโอเคมาจองบัตร Artistry Expertise นะครับ ก็ง่ายดีนะครับก็ไม่ต้องไปนั่งกดหาว่าโอเครหัสของการจองบัตรนี่คือรหัสอะไรนะครับผม โดยที่ 2-3 มีนาคมเนี่ยจองบัตรเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับจะเป็นบัตรรอบวันอบรมที่ 25-26 มีนาคมนะครับจอง 2-3 ไปอบรม 25-26 นะครับอบรมที่สำนักงานใหญ่ชั้น 3 นะครับก็เป็นอบรมแบบ ในกรุงเทพในห้อง ประชุมของเราเองนะครับผม แล้วก็สำหรับในกรุงเทพเนี่ยนะครับสามารถใครที่ไม่ทันรอบวันที่ 2 ที่ 3เนี่ยนะครับก็สามารถซื้อบัตรได้ในรอบวันที่ 15-16 มีนาคมนะครับเพื่อที่จะไปอบรมวันที่ 8-9 เมษายนนะครับไปอบรมเดือนหน้าเดือนเมษานู่นเลยนะฮะ ซึ่งไม่ตรงกับ สงกรานต์นะครับผมก็ไม่ต้องห่วงว่าจะพลาดวันหยุดยาวที่ท่านได้ ซื้อบัตรซื้อตั๋วท่องเที่ยวอะไรกันไว้นะครับผมก็คืออบรมก่อนสงกรานต์นะครับผม การอบรมเนี่ยจะมีตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 โมงครึ่งเลยนะครับผมไม่ว่าท่านจะอบรม 25 26 หรือว่า 8-9 เมษายนก็ตามนะครับคืออบรมเต็มวัน <laughs> เวลาอบรมมันน้อยนะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่ทำธุรกิจความงามในส่วนใหญ่ก็อบรมกันเป็นเดือนๆนะฮะนี่เราอบรมเข้มข้นเลย2วันจบนะครับผม ก็ 9 โมงถึง 4 โมงครึ่งนะครับก็ต้องเข้ารับการอบรมให้เต็มวันนะครับไม่งั้นก็จะไม่ได้ประกาศนียบัตรก็จัดเวลามาให้เรียบร้อยนะครับผม ส่วนการอบรมทางภาคใต้นะครับ จองบัตรวันที่ 8-9 มีนาคมนะครับผมเพื่อจะไปอบรมวันที่ 1-2 เมษายนนะครับผม 9 โมงถึง 4 โมงครึ่งเหมือนกันนะครับ โอเคเรารู้วันอบรมแล้วเรารู้สถานที่อบรมแล้วนะครับก็คือที่จังหวัดสงขลานะครับห้องแกรนด์บอลรูมชั้น 2 โรงแรมบุรีศรีภูนะครับคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ผมเองก็ไม่เคยไปหรอกครับแต่ผมคิดว่าโรงแรมนี้ถ้า Amway เอามาลงนี้โรงแรมนี้ก็น่าจะมีอยู่จริงนะครับผมทีนี้2วันอบรมอะไรกันบ้างนะครับวันแรกเราจะอบรมเรื่องของการนวดหน้าทำสปาหน้านะครับจาก เจ้าหน้าที่จากชีวาสมนะครับเป็นชีวาสมอะคาเดมี่นะครับที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการนวดหน้าสปาหน้าโดยตรงเลยนะครับ ก็วันแรกจะเป็นการเรียนนวดหน้าสปาหน้า ทั้งหมดเลยในขณะที่วันที่2เนี่ยนะครับก็จะเป็นการสอบปฏิบัติ ปฏิบัติเสร็จปุ๊บนวดหน้าเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับก็จะมีการสอบและสอนการแต่งหน้าต่อเลยนะครับซึ่งเราสามารถเอาเทคนิคทั้งนวดหน้าและแต่งหน้าเนี่ย ไปเปิดเป็นคอร์สสปาก็ได้นะครับหรือว่าเอาไปรับงานแต่งหน้าไม่ว่าจะเป็นแต่งหน้า เพื่อถ่ายรูปนะครับมี เน็ตไอดอลนะครับมี คนที่ต้องการจะทำ portfolio ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นลง IG หรือว่าลง Facebook อะไรอย่างนี้นะครับเขาก็ต้องการช่างแต่งหน้านะครับแล้วก็ต้องการช่างภาพเนาะ เราก็สามารถรับงานตรงนี้ได้นะครับแบบว่าวันนี้จะออกทริปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเขาแต่งหน้าเองไม่เป็นเนี่ยก็ต้องหาช่างแต่งหน้าแน่นอนนะครับผมก็ ใครที่อบรมครบ2วันเนี่ยนะครับก็ รับประกาศนียบัตรไปนะนอกจากนั้นเนี่ย คนที่ สำรองที่นั่งก็คือเหมือนกับว่าจองบัตรแล้วก็ไปลงทะเบียนนะครับทันทีที่เราลงทะเบียนเนี่ยเราจะได้ชุดแปรงแต่งหน้าแล้วก็ชุดสปาหน้าของ Artistry นะครับ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ค่าใช้จ่ายค่าบัตรเนี่ยรวมถึงอุปกรณ์ สำหรับการสปาหน้าเนี่ยมาด้วยอยู่แล้วนะครับโดยที่ จะแจกให้ที่หน้างานนะครับ โดยที่สิ่งที่เราต้องเตรียมเองนะครับก็คือเรื่องของ Makeup Remover นะครับใช้สำหรับการเช็ดตาเช็ดปากเช็ดเมคอัพอะไรอย่างนี้ออกจากหน้าคนนะเพราะว่าการเคลียร์เมคอัพเนี่ยก็ต้องทำก่อนการสปาหน้านะครับผม แล้วก็พวก Makeup Remover นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ท่านอาจจะใช้อยู่นะครับ cleanser toner moisture ที่ท่านใช้อยู่นะครับ หรือว่าถ้าไม่มีก็ แนะนำให้ลองหาดูนะครับอาจจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับแต่ว่า ไหนๆเราทำธุรกิจ Artistry แล้วนะครับก็ซื้ออย่างสตูดิโอสกินเนี่ยนะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับราคาย่อมเยานะครับผมก็ลองดูนะครับ ทีนี้ก็ <coughs> คอร์สอบรมนะครับที่กำลังจะมาถึงนะครับก็ ผมว่าก็ค่อนข้างถี่ทีเดียวนะ เพราะว่าเราต้องทำการซื้อบัตรหรือว่าจองเวลานะครับสลับกับการอบรมเนี่ยไปตลอดทั้งเดือนเลยนะครับแล้วก็มีตารางอบรมรอถึงเดือนเมษาแล้วเนาะก็คือใครที่ต้องการจะเป็น Artistry Expert นะครับก็ เตรียมตัวตั้งท่าตั้งทางกันให้ดีนะครับสำหรับการอบรมเหล่านี้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าการลงทุนจะไม่คุ้มค่านะครับเพราะว่า มูลค่าของ ธุรกิจ Amway เนี่ยมันขึ้นอยู่กับมูลค่าของนักธุรกิจเนาะยิ่งนักธุรกิจมีความรู้มากเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งสามารถสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจของตัวคุณเองได้มากเท่านั้นนะครับ Know more be more นะครับแล้วก็ธุรกิจก็จะเติบโตมากขึ้นนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับแหม ในส่วนของ Training All Around นะครับเราก็คงจะให้ข้อมูลอะไรมากหรือว่าพลิกแพลงอะไรมากไม่ได้นะครับก็จะเป็นการส่งข้อมูลตรงไปตรงมานะครับเป็นเรื่องของวันเวลานะแล้วก็เป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรอะ มีช่วงอะไรที่เรากำลังต้องอบรมบ้างนะครับผมก็หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าว้ายน่าเบื่อจังเลยมีแต่วันเวลาทำไมไม่มีอะไรที่มันตลกสนุกสนานอะไรบ้างอย่างนี้นะครับผม ก็เรามาทำธุรกิจนะฮะเราไม่ได้มา นั่งดูตลกคาเฟ่นะฮะมันจะแบบมันก็ต้องมีส่วนที่มันเป็นผักนะเหมือนในจานข้าวอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีทั้งส่วนที่จะเป็นผักที่เป็นขมๆนะครับไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่แล้วก็มีส่วนที่เป็นเนื้อมีส่วนที่เป็นข้าวใช่ไหมครับมันก็ต้องผสมปนเปกันเพื่อสร้างสมดุลอาหารเนาะ ในธุรกิจก็เหมือนกันนะครับมันก็ต้องมีอะไรที่มันแบบโอ้น่าฟังสนุกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเป็นส่วนที่เป็นสาระล้วนๆนะครับเพื่อทำให้สมดุลธุรกิจเนี่ยมันสามารถเดินหน้าต่อไปได้เนาะ คือเราอาจจะเป็น เซลล์เราอาจจะเป็นนัก marketing ที่แบบพูดอะไรก็ตลกไปหมดเลยแต่ว่าพอถามสาระนะไอ้ตัวนี้ทำงานยังไงไอ้ตัวนั้นช่วยสุขภาพได้ไงบ้างตอบไม่ได้เลยอย่างเงี้ยครับธุรกิจก็จะเสียสมดุลไปนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์แล้วก็ไม่เบื่อเกินไปนักนะครับผมสำหรับ ทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้มาจนจบนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะกลับมาเจอกันใน ช่วงของ PV All Round นะครับผมที่เราจะมาคุยกันถึงเรื่องว่ามีสินค้าอะไรที่กำลังจะออกจำหน่ายบ้างหรือว่ากำลังจะเลิกจำหน่ายไปแล้วบ้างนะครับก็จะมาอัปเดตกันว่ามีอะไรที่จะมาให้เราขายใหม่นะครับแล้วก็มีอะไรที่เราจะไม่ได้ขายอีกต่อไปแล้วนะครับในอาทิตย์หน้าที่กำลังจะมาถึงนะครับกับ PV All Round นะครับผมแต่สำหรับอาทิตย์นี้นะครับTraining All Round นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ฟังมาจนจบนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันในสัปดาห์หน้าครับผม